ใช่ครับผม ดีจังเลย ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเวลาพักนะคะ ให้คัดเราก่อนนะคะว่าหกคนนะคะในแต่ละทีมจะส่งใครมากันบ้างนะคะต้องหาคนที่แม่นๆน่ะ
คนจับคนจับนี้ต้องสูงนะคะคนจับ สีเหลืองกำลังซ้อมนะคะสีเหลืองว่ายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกรหลบดีกว่า
โอ้ ย
ว้าวโหแม่นแม่นโอ้โหทุกคนแม่นแม่นมากเลยอ่ะอย่างกระต่ายเนี่ยโอ้โห จับวางจับวางอ่ะเออ สุดยอดมากเลยครับไปค่ะ พิธีกรไม่ได้แกล้งนะคะทีมงานบอกใกล้ไปนะ อ่ะ ค่ะ ฟังให้กับเรานิดนึงนะคะ โอเค อ่ะ ห้าคนค่ะ ไม่ค่ะคนถือตะกร้าไม่ถูกค่ะอ่า ห้าคนค่ะห้าคนนะคะ ห้าคนค่ะ คนโยนบอลห้าคนนะคะ ส่วนคนถือตะกร้าหนึ่งคนเป็นหกคน โอเค สองหนึ่งไปครับผมโอ้เป็นว่าสั่ง
โอ้ ย
ไปเลยครับไปเลยนะครับ
โอ้โห สูสีมากเลย
สตาฟนับแต้มให้ดีนะครับไวมากเลยเพราะว่าลงทุกอัน
เป็นนักบาสเกตบอลทีมชาติกันหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โห ลงทุกอันน่ะโอ้โห
โอ้โห
ลงทุกอันน่ะโอ้โห ตายแล้วสูสีกันมากเลยอ่ะไม่มีลูกไหนให้ลงสักอันละสิคะทำยังไงดีเนี่ยโอ้ สีแดงก็เก่งโอ้
เออ
สีเหลืองก็มาโอ้ โอ้โห ไม่พลาดเลยทีมงานห้ามพลาดนะคะนับแต้มให้ถูกเลยนะครับผมหนักใจเลยทีเดียวเอาละตั้งสมาธิให้ดีในการนับด้วยนะครับผมโอ้โห
เออ
ไม่มีหลุดเลยครับได้ทุกลูกจริงๆโอ้โหขนาดมาขวาขนาดนี้ได้ได้เลยนะเธอนะไป
จริง โอ้โห น้องชูทีมชาติ
เจ้าโอ้โหสีแดงก็ไปไปครับเชิญคุณไปสั้นๆเลยค่ะ ไป คนที่ไหนคะเนี่ย ว้าวเป็นคนลาวเหรอ
ไหน เป็นเวลา
จริงปะเนี่ย
ไม่
สุดยอดสุดยอดสุดยอดน่ารักมากไปเดี๋ยวเราหลบลูกบอลดีกว่าเหมือนเขาจะโกรธเราหรือเปล่า มันก็โกรธเราเลยเขาโยนบอลใส่เราตลอด อันนี้กำลังซ้อมกันอยู่นะคะตอนนี้โอ้โหแม่นมากดูย่อรับพึบพับพึบพับอ๋อทีละสองอันก็ได้อ๋อมือแข็งแรงมากเลยครับ ประจำที่ครับผมสีม่วงประจำที่นะครับห้าคนนะครับอ่าผู้รับบอลนะครับแล้วก็เดี๋ยวสตาฟช่วยกันนำนะคะโอเคตั้งสตินะคะเพราะว่าไวมากเลยหนักใจเนาะมองไม่ทันเลยทีเดียวแต่ว่าไหวไหวไหมคะ เยี่ยมมาก ทางนี้สตาฟพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมฮะเอา ไม่คุณคุณ สตาฟเขาต้องคอยนับแบบมันเร็วมากผับผับผับจนปวดตาแทนนะครับผมอ่ะพร้อมไหมคะ ว้าวแม่นมากแม่นมากแม่นมากทางนี้พร้อมไหมครับ อ่าเยี่ยมมากเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรานับถอยหลังนะคะ ห้า สี่สามสองหนึ่งไป นับไปเลยนะครับทีมงานนะครับจับตาดีๆไปกันเรื่อยๆแต่แม่นๆครับผม
โอ้โห สูสี โอ้
ไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะนาทีแรกๆก็ยังชิวๆอยู่ครับ
สูสีกันมาก
ยังใจ ยังใจเย็นกันอยู่ค่อยๆโยนกันไปเรื่อยๆแม่นกันทุกๆคนเลยนะครับรอบแรกมาโอ้โหโยนลูกไหนก็รับได้ทั้งนั้นโอ้โห
ใจเย็นนะคะสีม่วงนะ
เชื่อได้ว่ามือเกาะเหนียวมากเลยไม่รู้ว่าใช้กาวอะไรนะครับเนี่ยแรงมากมาก สิบวินาทีสุดท้าย
สิบวินาทีสุดท้ายอีกนิดเดียว
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
โอเค โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใครดีเจว่าใคร
ชอบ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  เก่งมากค่ะทุกคนเก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมาก เก่งมากค่ะเก่งมากขอบใจขอบใจ โอ้โห ดีใจอย่างก็ได้ที่หนึ่งเลย นะ
หรือหรือคิดว่าได้ที่หนึ่ง
ใช่คิดว่าได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
เราขอประกาศจากอันดับสี่ขึ้นไปที่หนึ่งไงแม่เราดีใจใหญ่เลย
เดี๋ยว
และอันดับสามได้หกสิบเจ็ดแต้มนะคะได้แก่
มา แทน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 
ขอบคุณสาวมากคุณอลังการมากเลย อันดับสามได้แก่สีแดงครับผม
โอ้โห
สีแดงสีแดงอาจจะบอกว่าเฮ้ย ถึงแม้ว่าจะเป็ อันดับสามแต่ก็ยังชนะสีเหลืองใช่ไหมคะอย่างน้อยได้ชนะสีเหลือง
โอ้ เจ็บใจไหมเนี่ย
อย่างน้อยได้ชนะพี่น้ำก็โอเคแล้วค่ะ หมายบอกว่าอย่างน้อยก็ได้ชนะพี่น้ำก็โอเคของกันบ้างนะคะอันดับสองทำได้แปดสิบห้าแต้มได้แก่ เดี๋ยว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  เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้โบเปลี่ยนดีกว่าในเมื่อมีเหลืออยู่สองสีสีฟ้ากับสีม่วงใช่ไหมขออนุญาตประกาศที่
เปลี่ยนแล้วเหรอคะ โอ้ใจจะขาด
แปดแต้ม
สี
สี
สีฟ้านะคะเป็นผู้ชนะนะคะเก้าสิบแปดคะแนน
สีม่วงทำได้แปดสิบห้าแต้มนะคะโอ้
โอ้ อยู่ลำดับที่สอง
ทำได้เยอะมากเหมือนกันนะแปดสิบห้าแต้ม ฮะ ฮะตบมือตบมือ ตบมือไปเอาหนึ่งสองสาม ไปกลับมาคนที่สองไปนะคะ จะมีเรามีหลอดให้ทดสอบนะคะ คนแรกไปก่อนนะคะแล้วก็ปล่อยมัชเมลโล่ไว้ในขวดกลับมาคนที่สองก็ค่อยวิ่งต่อไปนะคะคนแรกไปก่อนแล้วกลับมานะคะคนที่สองถึงจะไปต่อนะคะสลับกันไปแบบนี้นะคะ เรา คนเพื่อความเพื่อความรวดเร็วเพิ่มยิ่งขึ้นคนแรกดูดแล้วนะคะมาวางไว้ที่แก้วขวดนี้ปั๊บดีค่ะ
ว้ามีเวลาเยอะอยู่ต้องแต่ว่าก็ต้องเร่ง
มีเวลานะคะสามนาที
speed นะเพราะแต่ละทีมเขาแบบโหมีแต่ฝีมือเน้นๆจัดไป
เอาแบบนิ่งๆแต่ชัวร์ๆเอานิ่งๆแต่ชัวร์ๆดีกว่า ให้ให้ให้ส่งตัวแทนมาซ้อมดูดก่อนก็ได้นะ แต่
ยากมาก
แล้วยังต้องวิ่งอีกอ่ะ
ใช่ <laughs> อย่าทำเหมือนลิง
ยากยากแค่หนอยากแค่หนอ อ่าต้องต้องส่งคนที่มีพลังปอดเยอะๆมา
อ่ะหมดแล้วแหละซ้อมกว่าจะซ้อม
อ่า อย่างเงี้ยเก่งมากเลยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ออก <laughs> เอ้า อันนี้ไม่นับไป
คนแล้วเนี่ยกูเคยทำในไม่ได้แล้วเนี่ยเร็ว
เร็วเร็วเร็ว สี ฟ้าพร้อมหรือยัง
ตาลตาลกลับไปกินข้าวไปตาลตาล
อ๋อ
กลับไปกินข้าวไปกลับไปกินข้าวไป
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มาเดี๋ยวดู
ได้นะคะ อยู่ให้กำลังใจนะคะเอออ่ะเชียร์เชียร์เชียร์น้องๆหน่อย
อ่ะ
สู้ๆนะคะ
เอ
อ่าสีม่วงสู้ๆนะคะอ่ะตอนนี้เติมให้ตอนนี้ก็จะ
อสีม่วงสีม่วง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใจพิธีกรเล่นทำไมคะ สีแดงพร้อมนะคะ สีฟ้าพร้อมนะคะโอเคเช็คความพร้อมพร้อมทั้งสามทั้งสี่ทีมแล้วเราจะจับสามแล้ว ห้า สี่ สามสองหนึ่งไป
ว้า
ใจเย็นๆโอ้โห อย่าให้ล่วงนะครับปั๊บ ว้าวอาชุบ
ฟ้า
โอ้โห
เชียร์ใครเนี่ยอ๋อ อันนี้อันนี้ไม่น้อง
โอ้โห สูสีกันอยู่นะเนี่ยทำในถ้วยนี้เท่าๆกันเลยอะอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ย เท่ากันจังเลยอะ
เอาให้ลงเอาให้ลง เอาให้ลง
เอาเลย
เอาให้ลง โอ้โห
โอ้เสียงสู้สู้
เอาให้ลง
สู้ โอ้ ใช่ใช่ค่ะสูสีมากโอ้สีเหลืองสีเหลือง โอ้ โอ้
ฟ้า
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะเอาผ่านไปหนึ่งนาทีนะคะผ่านไปหนึ่งนาทีครับผมผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะคะ
หายใจเข้าลึกๆ
โอ้ ไอ้เรื่องออกมา ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆยังมีเวลาอยู่นะคะยังมีเวลาอยู่ กำลังเข้าสู่ หนึ่งนาทีกับอีกสามสิบวินาทีนะคะ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วเร่งได้เลยนะคะ เอา
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งค่ะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะคะผมกับอีกยี่สิบวินาทีแล้วนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะผม โอ้ เป็นการลงทุนของหัวหน้าทีมสีเหลืองนะครับ นำมาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เรากำลังผ่านไปสองนาทีแล้วนะคะ
โอ้ มีเสียงเลยมีเสียงบอกว่าสีฟ้ากำลังจะเต็มกระปุกว่างั้น
จริงไหมสีฟ้า
เดี๋ยวมาดูหน่อย
เต็มกระปุกหรือเต็มพื้นอย่าทำแบบนั้นสิ
เหลือเวลาอีกเท่าไหร่
ผ่านไปแล้วสองนาทีสิบห้าวินาทีค่ะ
โอ้ใกล้แล้ว
เหลืออีกสี่สิบห้าวินาทีนะครับโอ้โหคนนี้เก่งมากเลยโอ้ เป็นกลยุทธ์นะครับ เหลือเวลาอีกส สิบวินาทีสุดท้ายนะ
สามสิบวินาทีเท่านั้น
ไปแล้วไปแล้ว
เร็ว
เหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้ายนะครับ โอ้โหเก่งมากพี่คุณอ่ะ เอาปอดทำได้ไงลูกวัว โอ้โห เหลืออีกสิบวินาทีสุดท้าย ห้า สี่
โอ้โห
ได้ได้แต่ ได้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 อันนี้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 เห็นว่าตกอยู่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เก็บได้ เต็มเหรอคะ
เต็มพื้น
ทำไมเอียงอ่ะกันใหญ่เลยนะคะ นับไม่ถูกนะ แม่นะห้ามนับผิดเด้อ
เอากลับบ้านได้ไหม
ฮะ
เอากลับบ้านไหม
เลี้ยงไม่ได้แบบนี้ถ้าจะดื้อจริงเฮ้ อะไรที่หนึ่งโอ้อะไรเนี่ย อย่าหลอกอันนี้อันดับสี่นะคะประกาศอันดับสี่นะคะอันดับสี่ทำได้ยี่สิบหกแต้มนะคะได้แก่
ได้แก่
สีฟ้าค่ะ
เต็มโหลเลยเมื่อกี้บอก
ไง
เอาไม่เอา สี
และอันดับสามนะครับผม ทำได้ยี่สิบแปดแต้มครับได้แก่
ได้แก่
สี
สี
ม่วงค่ะ
โอ้ย
และสูสีกัน ระหว่างที่หนึ่งและที่สอง
สี อ่ะ สีไหนนะ
สิบแต้มค่ะ
และที่สองได้แก่สีเหลืองอ่ะ
สีแดงทำไปได้สี่สิบสองแต้มนะครับส่วนสีเหลืองทำได้ไปสามสิบสามแต้มค่ะ
โอ้สูสีกันมากๆเลยนะคะ
ใช่ เก่งมากเลยอ่ะมันยากมากเลยนะอ๋อ
ใช่
จริงๆก็จะที่ปิงปองข้างตะเกียบนะคะเขาไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ที่ปิงปอง ที่ปิงปอง เริ่มงง ชื่อเกมอะไร
ไม่ได้วิ่งนะคะเกมนี้
ตกแล้วเริ่มไปได้เลยไม่ต้องเล่นใหม่ละ
อ่ะ น่าจะ
ดูดู
พร้อมกันหรือยัง
เขาจับมือใส่กระด้งทันที
ดูนี่แบบแต่ละทีนี่โอ้โหเคร่งเครียดกันเลยนะคะ
เขากำลังหาวิธีที่แบบจะให้แบบลูกออกมาคีบได้
อ่า มีคนบอกว่ายาก
มันมากเลย
สุดๆอ่า
โอ้โห เฮ้ยทำไมจานถึงจับวางเลยอะ ทำไมจานถึงจับวางเลยอะแบบ เนี่ย
เออ
มา กินหมูกระทะบ่อย โอ้โห สาย สายเขาว่าสายหมูทะนี่จะคีบเก่งค่ะไหวสู้ไหมคะ สู้ค่ะหนูเป็นสายหมูกรอบ อ้าวแล้วก็สายหมูกรอบเอาได้เหมือนกันนะ
อ่า
คีบ เราไปเลย
ตัวอะไร
มากที่สุดเป็นผู้ชนะไปนะคะผมเอาละ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง สีไหนพร้อมแล้วยกมือให้ดูหน่อย สีเหลืองสีม่วง สีแดงพร้อมยังคะโอเคกรรมการพร้อมหรือยัง พร้อมนะ ห้า สี่สามสองหนึ่งมา
ตอนนี้ไม่รู้จะเริ่มที่ไหน
โอ้โหเกมนี้ ใช้สมาธิมาก
เราไม่กล้าใช้เสียงเลยตอนนี้ ใช่เพราะว่าเหมือนกับว่าเออทุกคนใช้สมาธิมากเลย อ๋อ โอ้โห สีม่วงได้ไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับ สีม่วงนำไปแล้วครับอ่าสีเหลืองได้ต่อค่ะ เก็บเก็บต่อได้เลยค่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเก็บของได้เลยครับนะ
โอ้โห
สีม่วงได้ สองแต้มไปแล้วค่ะ
โอ้
สามค่ะโอ้โหเก่งมากค่ะสีม่วงทำไมไว้อย่างนี้ โอ้ ใจเย็นนะครับใจเย็นครับไปไปไป สีเหลืองได้อีกแล้วนะคะโอ้โหนำไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างสีเหลืองนี้
เก็บขึ้นมาเลยค่ะเก็บขึ้นมาเลยค่ะเก็บขึ้นมาเลยค่ะ ไปเลยครับ เก็บตรงไหนคีบตรงนั้นได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะผ่านไปหนึ่งนาทีกับอีกสี่สิบเจ็ดวินาทีนะครับกำลังจะเข้าสองนาทีแล้วยังมีเวลาอยู่นะคะยังมีเวลาอยู่ค่ะ
อ่า
โอ้ ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วสองนาทีค่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีค่ะ
หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ โอ้ ตอนนี้ อลังการมาก
เอาละค่ะตอนนี้เหลืออีกสี่สิบห้าวินาทีสุดท้ายค่ะ
โอ้โหสีเหลืองน่าจะ สองรอบแล้วนะคะสีเหลืองสีเหลืองต้องรีบแล้วนะคะ
ตอนนี้เหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้ายค่ะ
สตาร์ทนะคะวนได้เลยนะคะ
เหลืออีก ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ พอมีเติมอยู่ค่ะ มีเติมอยู่ค่ะ
อ่ะ
อ่า เอาคืนบ้างเอาล่ะ เหลือสีเหลืองกับสีม่วงค่ะ
โอ้ ใช่ล่ะ
สีเหลืองกับสีม่วง มาดูซิว่าใครเป็นผู้ชนะ
เอาใครชนะรอบนี้เต้นสวยๆให้ดูหน่อยไหมคะ
อ่าชนะรอบนี้เต้นสวยๆนะคะ
อ่ะกัปตันทีมเตรียมตัว
ประกาศอันดับหนึ่งสีเหลืองค่ะ
โอ้โห รอบนี้สีเหลืองมาแรง
ลอยลอยมา สีม่วงนะคะทำไปได้สิบห้าแต้มนะคะก็ไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะได้อันดับสองค่ะ
เออ ที่สองก็เอาเลย ได้อยู่
เยี่ย มเยี่ยมมากเยี่ยมมากที่สองอยู่
เออ โอ้ย
สวัสดีค่ะ
อ่ะ โอ้โห อ่ะได้ยัง ฟ้ากับเหลือง